ยและด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับทลายกำแพงไม่สำเร็จครับ
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าเกมความแม่น มีโอกาสคนละหนึ่งครั้งโยนโดนเป้าเข้ารอบ พร้อม ไปครับก๊อต เล็งก่อนนะครับ โยน โอ้โหเสียดายครับแม่นครับแม่นต้องแม่นนะครับ โยน ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเป็นกองเชียร์ลูกเป็นกองเชียร์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีเกมให้ลุ้นต่ออีก2ข้อนะครับทางบ้านครับเฟซบุ๊กซุปเปอร์จิ๋วและเสื้อยืดซุปเปอร์จิ๋วรอทุกคนอยู่นะครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะ ไม่เป็นไรอย่าซึมอย่าเศร้าอย่าเหงาไปยังมี2ข้อ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับซูโม่
ขนมซูโม่กลายเป็น กระต่ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขนมซูโม่กลายเป็นผีเสื้อ แล้วซูโม่ก็กลายเป็นขนม
ซูโม่มีสองรสอร่อยชิ้นเล็กแต่ความสนุกไซส์ใหญ่
ท้องร้องจ๊อกจ๊อกต้องคนอร์คัพโจ๊กจากข้าวหอมมะลิแท้ๆ และวิตามิน B1 สูง
แจมแจดำแจมเช้า หน้าบัดนาวกินโจ๊กกัน
คนอร์คัพโจ๊ก
โทษทีโทษทีมาสายอ่ะ โรลเลอร์โคสเตอร์รสสาหร่ายญี่ปุ่น อร่อย อ้าวเฮ้ย นี่เธอเป็นใครเนี่ย โรลเลอร์โคสเตอร์มันฝรั่งแผ่นเรียบและนี่ครันชี่รสสาหร่ายญี่ปุ่น
Jack and Jill
พัสดุจากญี่ปุ่นเซ็นรับด้วยครับ
ยายอยเบนโตเดส
ฤดูเบนโตะขั้นเทพมาแล้วกับเมนูที่มากกว่าอร่อยได้ไม่เหมือนใคร
ภาคเหนือมีนะครับ112อำเภอ839ตำบล8,100นี่จดซะ
จำไม่หมดจดดีกว่าจำปากกาเฟเบอร์คาสเทลกริป X เขียนลื่นจดมัน
เซี่ยงไฮ้อยู่กับเคนตอนไหนบ้าง
ตอนเข้าฉากเฮ้ย
ตอนเอาไปฝากสาวตอนขับรถมันตอนเย็นเย็น ตอนดูบอล
ตอนแฟนคลับทุกตอนของเคนเซี่ยงไฮ้ตามไปอร่อยทุกที่
United Food
นานาไปพักเถอะ
นี่สิทิปโก้ซุปเปอร์คิด น้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิดสนุกได้ทุกวัน
ในอาณาจักรเลโก้ชิมาเผ่าไลออนเฝ้าคุ้มกันลูกแก้วทองคำจระเข้ตัวร้ายบุกชิงลูกแก้วปิดประตูเมืองอย่าให้แครกเกอร์เข้ามาได้พบกับเลโก้ชิมา playset ชุดใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ทำความดีไว้ก่อนตอนทำดีมันหล่อทำเลยไม่มีกรอบนะ
พี่ตาแตงอุ้มหนูข้ามถนนหน่อยค่ะ
ทุกความดีมีค่าให้จดจำสแน็คแจ็ค
กุ๊บกิ๊บพริ้วมาก เป็นไรเนี่ย
อยากรู้ต้องลองยูนิค555สาหร่ายอารมณ์ดี
ยูไนเต็ดฟู้ด
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับสาหร่ายยูนิ555
ถึงแม้จะเข้ารอบไปเพียงแค่หนึ่งทีมแต่เรายังคึกคักอยู่ครับและเกมนี้เอาใจเชียร์ส้มและแก้มครับ
สวัสดี
ภารกิจนี้คือไปเรียนรู้วัฒนธรรมคำทักทายในกลุ่มประเทศอาเซียนครับ
มาถึงด่านของสาหร่ายยูนิ555ครับด่านนี้10ประเทศอาเซียนต้องเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันถ้าพร้อมแล้วครับเตรียมตัว ไปได้ครับ เอาละครับตอนนี้สตาร์ทแล้วเข้าลาวสบายดีสบายไม่ดีนะครับเจอพายุครับ โอ้โหกัมพูชาครับชัวร์สไนครับแต่ตอนนี้เราตามมาถึงกัมพูชาแล้ว ใครทักทายกันว่าสวัสดี
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย เพื่อนเพื่อนทั้ง10ชาติอาเซียนจะปั่นเข้ารอบได้ไหมอ่ะ
คิดว่าไม่ทันค่ะ
ไม่ทันเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าดูจากแล้วคนน่าจะไม่ทันนะคะเพราะว่าตัวเล็กๆกันทั้งนั้นค่ะ
แก้มว่าไงอ่ะ
ก็ไม่ทันค่ะ
พวกเรามั่นใจทายว่า
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันไม่ได้ไม่สำเร็จจริงหรือเปล่าไปดูกันครับ
จะไม่ทันครับ เอาละครับจะเจอพายุอีกหนึ่งรอบครับเจอพายุอีกหนึ่งรอบโอ้ย เข้าเวียดน นหัวหน้ายังไงหัวหน้า แล้วเนี่ยหัวหน้าโอ้ยเป็นไงเราบอกแล้ววันนี้ เราฟีด ในด่านของสาหร่ายอยู่ที่555ครับเรียนกันช้าบอกแล้วให้เรียนรู้วัฒนธรรมกันเร็วๆหน่อยเราวันแรงวันนี้เพราะฉะนั้นทำไม่ได้ครับ